ครับสวัสดีค่ะพี่น้อง พบกับช่องก้อยเป้เรืองแสน โมโหไอ้คุณแฟนค่ะพี่น้อง บอกไว้ซื้อบอกแตงโมมากินแน่ว่าเถิดมันฮ้อน กลับมาแล้วบ่มีหยัง มีแต่หำอ่อนตอด มันไม่มีเพิ่นว่ามันหมดแล้วเพิ่นว่า มันบ่มีคือบ่ซื้อบุนี่ มาแต่ขี้ถี่อยู่ ก็เลยบ่มีเอามานี่เอากระเป๋ามานี่ข้อยสิไปซื้อน้ำปั่นก็เลยว่า พี่น้องมาซื้อเองเด้อค่ะ ใส่หมวกมาด้วย อุ้ยขอโทษหลายๆเด้อพี่น้องมันสั่น น้ำปั่น กลางบ้าน พี่น้องตอนนี้ก็มาถึง ร้าน เสียงดีดีเด้อพี่น้องเด้อ พี่น้องก็สิได้ยินเสียงเล็กน้อย อ้ำมานี่มาให้อุ้มแน่มาจังเศร้าให้
ร้านนี้อร่อยนะ แซ่บ คำลาวเราว่าแซ่บ
ค่ะแซ่บค่ะ
ภาษาไทยและอร่อย
ตายแล้วบอกกระตอมเบนก็เชื่อว่าโอ้ยหันหนีค่อย
พี่น้องร้าน
โอ้ยไอ้แตนนี่ว่าไม่ได้ไปถ่ายคลิปเพื่อนไอ้แตนนี่สิว่า
ขายเฝอนะคะพี่น้อง กะสิมี นม
คนขายก็สวยนะ
มีเผือก มีเผือก
มีแต่คนละ
มีโทรศัพท์พร้อมรุ่นของคุณยายเลยค่ะพี่น้อง รุ่นของคุณยาย ส่วนลงไปสิเอาเป็นอันนั้นพี่น้องกาแฟเย็น เพราะว่า ให้เป้ซื้อบอกแตงโมมากินแหน่มันร้อนว่าซั่นเพิ่นว่าบอกแตงโมเขาบ่มี
อยู่ใส่มีหมักแตงโม
เอาหนูเห็นทางผ่านธนาคารไปทางพุ่นมัน มีร้านผลไม้
อ๋อมีบ่
ไปทางตลาดเมืองพีนนะคะ
มีบ่
เพิ่นว่าบ่มีคือเพิ่นบ่แวะบ่นี่
บ่มีแตงโมยัง
บ่มีเย็นๆหนูเห็นอยู่หนูเห็นเป็นหน่วยอยู่ หาว่า เขาบ่ซื้อ <laughs> เขาบ่ซื้อ
เขาบ่ซื้อให้
ก็เลยว่ามันก็จะไปซื้อน้ำเย็นๆกันเอาอากาศมันร้อนแล้วมันต้องกินเย็นๆแน่เด้ค่ะ
ไม่เข้ามาแล้วบ่แต่นานนะ
มาแล้วค่ะไปจ่ายเงินคนงานในเพิ่นขนข้าวให้ จ้างเกี่ยว2 มื้อแล้วก็จ้างขนมื้อนี้
มื้ออื่นกลับบ่
มื้ออื่นกลับค่ะ
กลับมาซองบ่
กลับทั้งสองค่ะ
มันแห้งแต่ว่าคะแนนให้แดดอีมื้อนี้เบิดมื้อเลยคงสิแห้ง
ค่ะแหงอยู่ค่ะจ้างคนให้เรียบร้อย เพราะว่า
บ่ได้ไปเมืองนอกนำบ่
ไปเดือนตุลาวันที่15ยื่นเอกสารค่ะ
ผ่านได้บ่บัตร
ฮะ
ผ่าน
ได้ค่ะ2 อาทิตย์ก็ออกว่าสิบินกันประมาณเดือนพฤศจิกาหรือว่าเดือนธันวา
กลับมาใหม่
เพราะว่าอาจจะไป3 เดือนเด้ไปหาเห็ดทั้งพุ่น <laughs> ไปหาเห็ดแกงเห็ดกำลังออกพี่น้อง อันพี่น้อง FC ต่างประเทศผู้ใดยันฝ่าเก็บเบิดเด้อถ่าเบาเปนะเด้อเพิ่นสิไปหาเห็ดทุกพุ่น
เฮ็ดปวกลายได้เขาเอามาเลย
อยู่พุ่นเนี่ยมันเป็นเห็ดอันเห็ดเพิงเขาค่ะเห็ดเพิงเขากับเห็ดอันเห็ดขอนเห็ดนางฟ้าจังซี่นะคะ เป็นเห็ดขายเฟอขายดีอยู่บ่คะมีร้านเดียวเลยในซอย ขายดีที่สุดไม่มีคู่แข่ง
เพราะมันมีร้านเดียว
มันมีร้านเดียวพี่น้อง
เลยขายดีเนี่ย
นี่ครับพี่น้อง แม่ค้าก็สวยนะคะขายตามแยก แม่ค้านี่โสดเด้อมีแต่หลานเพิ่นในห้องซื่อๆนี่
เอาเปลือกกำยังนะ
เผือกหนึ่ง แล้วก็
ลูกค้ามา ลูกเขาร้องไห้
โกโก้นะคะ แล้วก็นมไอ้กาแฟเย็นของหนูเอง
สองอย่างนะ
ค่ะ สามอย่างตัวค่ะ เปิดฮอดจากโมงฮอดจากโมงค่ะแม่ค้า ค่ะมันอันมีพี่น้องทางต่างประเทศบ่ว่าสิทางสหรัฐทางฝรั่งเศสฝรั่งเศสไปทางโน้นนะคะ
เปิดแต่เช้า5 โมงเย็น
เปิดตั้งแต่เช้าหาโมงเย็นมื้อใดเกี่ยวเขาคือปิดร้านทันที
มือใดเกี่ยวเขาคือปิดร้านมือใดเกี่ยวเขานะ
ค่ะเพราะว่ามื้อนั้นมาว่าเอ๊ะเป้เป้ว่าซั่นเพิ่นคืออันปิดร้านเพิ่นพอเพิ่นก็ไปดำนาคือกันตัวเพิ่นช่วงดำนา
ตูมเขาไหน
พี่น้องบรรยากาศวันนี้ฝนไม่ตกนะคะแต่ว่าแดดร้อนแรงมากเลยแบบว่าบรรยากาศแบบว่าร้อนแห้งเนาะ โอ้มีชาไข่มุกด้วยนะคะมีไข่มุกให้ด้วยนะคะพี่น้องบ่ธรรมดาเด้อพี่น้องเด้อมีฮอตไข่มุก
อาหารลาวจิ
ไข่มุกด้วยนะคะ ได้เรียบร้อยแล้วค่ะพี่น้อง มีโกโก้มีเผือก แล้วก็มีกาแฟเย็นนะคะ ทั้งเบิดซื้อเบิด 24,000 ซื้อหมด 24,000 น้ำสามจอกพี่น้อง คุณแฟนบอก 24,000 เด้อว่าซั่น เดี๋ยวเพิ่นสิไล่ให้ข่อย 30,000 พุ่นติ คุณแฟนบอกว่า 24,000 คุณแฟนเพิ่นว่า เป้เพิ่นเอาเงินข่อยไปเบิดจ่ายเป็นบ่เนาะเพิ่นว่า ก็ถึงแล้ว อยู่บ่ไกลบ้านนี่พี่น้องอยู่ตรงกลางบ้านกลางซอย สายหน่อยนะคะ แม่ก็บ่สบายกินข้าวซื่อๆเด้แม่ย่า คุณย่า
โอ้ไม่
เพิ่นบอกว่าผู้ใด
มาเบิ่งนี่นะ นุ่น ใช่เหรอ
ถึงแล้วพี่น้อง
นี่ได้นุ่นเวลาเขาเติมเงินเถอะแหละ
คุณแฟน
สวัสดีเด้อขอบคุณครับคือมาใจดี <laughs> เมื่อแห้งพี่น้องมาเป้จนโนพี่โนไปอ้อนหนามาแล้วก็เพิ่นได้สิไปซื้อน้ำมาสู้กิน หันมาทางพี่หันมาทางพี่มายินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องใหม่ปังปัง
ช่องอะไร
<laughs> ทำอะไรไม่เข้าใจเลยพี่น้อง ฝากช่องใหม่ด้วยพี่น้อง
ช่องชื่ออะไรคะ
สาวลาวสามพี่น้องนี่โทรศัพท์หน่วยนี้จะให้น้องทำ YouTube
อ๋อพี่น้องโอ้ใจหัวหยุ่งเลย
<laughs>
ไปแม่หยุ่งเอากระเป๋าตังค์ออกหน่อยเนี่ย
โมนว่าไปเบิ้ง
ม่วนอยู่
จะถ่ายคลิปติดจะไปซื้อกัน
แม่ค่ะ
ป้า เพิ่นขึ้นเอาบ้านเพื่อนเพิ่นไป
ไปแล้ว
นี่เลยเวลาเขาเติมเพิ่มมันแจ้ง108ว่าจะเป้เน็ตคนเมื่อเติมมาแน่เราคอยเติมเพิ่มแล้วเห็น108เจ้าแรก
เพิ่นกำลังสอนน้องเพิ่นอยู่เด้อพี่น้องเด้อ
209
เพิ่นกำลังสิเฮ็ดสอนน้องเพิ่น
คือจะแรก เลยทำตาม
ซองใหม่ค่ะพี่น้อง
เพราะว่าจะให้น้องท่ายนะ
ค่ะน้องสาวสามคนไทย
เขาเจ้าก็ไม่ได้เฮ็ดยังแต่ละมือ
สามสาวค่ะ
แม่น สามสาว
ใช้ความสวยให้เป็นประโยชน์ อย่าโป๊มาก
เขามักสาวลาวแบบดุมันเนาะ เขามักเบิ่งแต่ละมื้อ
ความเป็นธรรมชาติ ความเป็นสาวลาว ผิวพรรณเพิ่นดีเด้พี่น้อง สามคนพี่น้องเพิ่นใช้ความสวยอยู่บนหน้ากล้อง อยู่หน้าจอโทรทัศน์ ให้เป็นประโยชน์นะคะ อย่าพากันโป้หลายเด้อ เอาเพิ่นจริงๆ วัฒนธรรมเพิ่นก็บ่ได้แต่งตัวโป้ดอก ด้วยยุคใหม่
เบิ่งนี่ก็นุ่งซิ่นอยู่
ยุคใหม่ นุ่งซิ่นแต่ว่าใส่กางเกงข้างใน บางเทื่อนี่ย่างชุงชิงชุงเชียงชุงเชียง บ่ได้สนใจ
บ่ เขาอยู่บ้านเหรอ
เขาอยู่บ้าน เขาอยู่บ้านใส่แบบว่าใส่ธรรมชาติ ธรรมชาติ แต่ออกไปข้างนอกบ้านเขาก็แต่งเรียบร้อย กะซั้นพ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ ฝากช่องใหม่สาวลาวอะไรนะ
สามพี่น้อง สาวลาว
สาวลาวสามพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้าค่ะพี่น้อง คลิปนี้ สวัสดีค่ะ
สบายดีเด้อ บ๊ายบาย